สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่างบอสสายร้อนครับ เอาบอสไฟแดงที่ติดว่ะเนี่ยครับเราก็มาใส่ไฟโครงหลังคาของวิกเตอร์ครับสิบล้อไปเปิดไฟเลี้ยวกันนะเอาใช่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 นี่ครับกับไฟ ติดตั้งไฟนีออนครับ ซุ้มล้อหนึ่งดัดเลยครับซุ้มล้อนี่สีเขียวอ้าวคือปติดบานนี่นี่ครับแต่ซองปากมันโป่งครับซองปากข้างใน เดี๋ยวเราจะไปลองแตนครับ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูไฟข้างหน้าครับ รายละเอียดนี่ครับเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ กับช่างบอสโมดิฟายครับ เกือบตาย
ต้นผีไม่เอา
โดนผีบอกนี่ครับกับสุรินทร์ขนส่งครับดูเด็กเด้ออืมอ๋อนี่ครับโอ้หนวบเลยสิบล้อครับขนหอมครับ หอมกระเทียมหามึงวานกระจกแตกแท้เหลี่ยมขากระจกกับของ ครับเดี๋ยวเราจะไปโอ้ไปเรื่อยดิโอ้เด็กเยอะแท้วะลูกหลานเด็กแดง ติดเหลืองตลอดคลิปนี่เด็กหน่อยลายลายนี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองแตกันใกล้ๆนี่อืมโอ้โอ้บิดผมกันเลยครับไป หมๆละ เดี๋ยวเราจะลองแตกันครับ โอ้ฝุ่น วิกเตอร์ครับตัวนี้ เอ็ม หนึ่งเจโอ้ไปอยากหันเข้าบ้านดิ
แรง
เตรียมบีบเนี่ยเนี่ย
ฮะ
ตายด้วยบีบด้วย ตายแล้วบีบน้ำ
มึงจะให้กูทำยังไง เบาแล้ว โอ้บ่
โอ้โหเออ เออเราแอบปักหูเอือแค่ เออเออสองแปด แม่ ไปตะนักก็กดแม่งอ่ะไปตะนักก็ ได้ยัง แม่ไปซื้อไหนวะ จะได้กินแก้ว
อ่านี่ไหนกูเตือนนะ
ไปคือรถเพื่อน
ได้ท่าอยู่
นี่ดิตากล้องเออ
โอ้ ซ้ำนี่
ตัวนี้
บ่นี่เบิ่งซ้ำนี่ได้ย่ำกูบอก
ลองลอง
โอ้มูสิตาย เย็บ หมอแบตคือไฟติด
โอ้มันก็เป็น
แฉบ จากไหน กินจากไหน
ยอกยอก
ไอ้มันดังทางไหน
นะ
มันดังอยู่ทางไหน
โอ้ยดังอยู่ทางเลย
จะใช่
เสียลงไปเบิงอีหลีลงไปฟังเรื่องลุม
เอาหน่อย
ถือลงไปน้ำเลยทายเลยเฮานี่
มาเด้อ เอา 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 เอา
โอ้โห
เยี่ยมเลยวัด เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เออนะมัก
ตัวหมู โอ้ย จะเฝ้าบีบไหมน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คิดว่า